เอ้า
ไม่ส่งดีๆไม่ได้
ส่งดีๆไม่ได้ว่ะเอาใหม่
ดีไม่ได้
เอาหูหนีบนะเอาหูหนีบเอา
ยังไงวะ
3 2 1เฮ้ยโอ้ยเก่งว่ะ
เบิร์ด
ไอ้หูหนีบก็ได้ อ่ะกล่องแรกนะครับมาจากพี่
เดี๋ยวจะเก่งเลย
พิสิทธิ์ พงศ์ พี่พิสิทธิ์นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลยทุกคนเพราะว่า คุณหมูโดนสอบสวนนะครับ เพราะว่าท่านส่งของมาแล้วท่านลงชื่อเด็กนะครับลงชื่อเด็กเป็นผู้รับ นะมันยุ่งนะครับเพราะนั้นใครที่จะส่งของมานะบอกก่อนนะว่าให้ส่งเป็นชื่อครูหมูนะครับส่วนจะวงเล็บว่าให้ใครค่อยวงเล็บนะครับให้น้องนู่นน้องนี่อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ใส่จดหมายข้างในนะไม่ควรส่งเป็นชื่อเด็กนะครับนะครูหมูยุ่งนะครับบอกเลยไหม <laughs> แต่คงไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะบอกแค่ว่ายุ่งเลยนะครับกล่องนี้ส่งให้น้องฝอยนะครับ มาดูกันว่าส่งอะไรมา ต้องบอกว่าจริงๆแล้วครูหมูบอกห้ามติดต่อเด็กเองด้วยนะครับเด็กในทีมงานเราห้ามติดต่อเองเป็นการส่วนตัวนะครับนะไม่งั้นเด็กเขาโดนไล่ออกนะครับนะโทษสูงสุดไล่ออกเลยนะบอกให้นะ ห้ามหลังไมค์กับเด็กนะครับ นะแต่ว่าถ้าติดต่อผู้ปกครองเนี่ยได้นะครับติดต่อผ่านผู้ปกครองอะไรเงี้ย นะเพราะว่าให้ผู้ใหญ่คุยได้ไม่มีปัญหานะ ส่วนถ้าท่านจะไปคุยกับเด็กเองอยากจะส่งนู่นส่งนี่มาให้อะไรไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าโทษสูงสุดโดนให้ออกจากวงนะครับนะเคยมีมาแล้วนะครับผม ให้ออกจากวงไปเลยนะครับ
เสื้อสีแดงนี้มันยังไงนะ
เสื้อเป็ด 7นัด
กระเป๋า
กระเป๋า
เปล่าเสื้อเป็ด7นัดเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะ
หินเอามาทำไมคะ
อันนี้ลูกกระสุนนี่ลูกกระสุนหนังสติ๊กนี่ก็ส่งมา
ไม่ใช่
ไม่ใช
โอ
ไม่ใช่
่
้โล่งไปแล้วก็เสื้อเป็ด7นัดครับไม่ใช่ครับผม
ตัวเล็กไป
เอ้ยมีหนาว
ตัวเล็กไป
ไอ้ฝอยมันอ้วนนะทุกคน ฝอยซ่อนรูปนะจริงๆมันอ้วนนะครับ
เป๋า
แต่กระเป๋านี้เหมาะอยู่
เปียว ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีกระเป๋า แล้วก็ขนมอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นบ๊วยเค็ม
อุ้ยขนม
ส่งบ๊วยเค็มเขารู้ว่าไอ้ฝอยเค็มนะ <laughs> ส่งบ๊วยมาให้ บ๊วยเค็มกระเป๋าแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็เสื้อหนาวค่ะ
เสื้อกันหนาวครับผม อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้นะเพราะฝอยมันหนานะครับ ฝอยหนาเป็นรถถังสองเลย มีอะไรอีกดูให้ดี
ไม่มีแล้ว
โอเคหมดแล้วขอบคุณพี่พิสิทธิ์ครับผม มากล่องต่อไป ส่งมา
เอาถุง
เอ้ยมานั่งเล่นเกมอะไรตรงนี้เขารีวิวของกันโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
มาแกะ
ทีมงานไม่มืออาชีพนี่ดูเจเจนี่ดูเจเจนี่ กล่องต่อไปเป็นของคุณ ของพระช้างนะครับพระช้างส่งมานะไม่น่าจะ
มีวงเล็บไหมหลัง
ของน้องดีมหรือเปล่า พระช้างเขา FC น้องดีม
กล่อง challenge
นี่มืออาชีพมาแล้วมืออาชีพมาแล้ว
กล่อง challenge อะไรอ่ะ
Challenge
อ๋อมี challenge อ่ะแกะ
กล่อง challenge ด้วย เป็นเสื้อค่ะอุ้ยมีจดหมาย
เสื้อ มีจดหมายครับผมนี่ดีเลยนะครับท่านที่อยากจะให้เล่น challenge หรือให้เล่นอะไรพิเศษก็แนบจดหมายมาได้นะครับ
อ่าน
เพราะว่าถ้าโทรมาบอกคุณหมูคุณหมูลืมแน่นอนครับผมจำไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันหลายเรื่องนะแต่ละวัน
แกะเลย
ฉีกไม่มี
เลยลูก
ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดเนี่ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
คนยุค70เลยนะอุ้ยเงิน100 บาทมาดูกันว่า
อันนี้มีอีกไหม
พระช้างให้ใครครับผม
มีอีก
ก็ challenge
พระช้างให้ใครอ๋อเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อ้าว challenge จบเลย
เป็น challenge
ไอ้ต้องไว้
อ๋อเขา
เราไม่รู้ เราไม่รู้
ไม่รู้
เขียนหน้าว่าเป็น challenge เราไม่รู้มันคือแบงค์อะไร
เนี่ยอาจารย์งงแล้วงงแล้ว
เราไม่รู้ว่าคือแบงค์อะไร
นี่จดหมายอยู่ค่ะมีจดหมายอยู่
เหมือนเขาให้สุ่ม
นี่ไงจดหมาย
ของจริงอยู่นี่
เขาบอกว่าอะไร
ว่าอยู่อะไรแดงๆ เอาขาดเลย
ครูหมูทำ challenge เสื้อ3ตัวน้อง3คน1ออมทรัพย์2น้องจันเจ้า3น้องดีมให้น้องเลือกเสื้อคนละ1ตัวในเสื้อมีซองเงินอยู่ซองละ100และ
และอะไรและเอาตังค์
และ
และเอาตังค์
เอาตังในซองมา เอาเลขที่ธนบัตรใครมากกว่ารับซอง challenge ไปครับ
อ๋อ
FC ประถมอินดี้ทุก คนเลยครับ
เหมือนแจ็คพอตอ่ะก็คือให้จับ
ทำตั้งใจ
ครูรู้แล้ว
เมื่อกี้โมคะ
เขาให้เลือกเสื้อเอาแล้วก็ในแบงค์เนี่ยมีแบงค์มีตังค์เท่ากันแหละทุกคน ทีนี้เลขท้ายกี่ตัว
เลขท้าย
มากสุด
เลขท้ายมาก
ใคร
เลขท้ายตัวเดียวเลขท้ายใครมากสุด
สุด
รับซองนี้ไปซึ่งซองนี้ก็มีตังค์อีกแสดงว่าได้เบิ้ลได้โบนัสมีใครบ้างนะเขาให้ใครบ้างนะ
มี
ออมทรัพย์เจนเจ
ออมซับเจเจแล้วก็น้องดีม
ดีม
ออมทรัพย์เจเจดีมอ่ะ ใครเลือกก่อนหยิบพร้อมกันเลย หยิบพร้อมกัน
ไอ้หนูชอบสีนี้
ผู้เสียสละโอ้ได้เยอะแล้วนี่เอาเงินออกมาดูเอาเงินออกมาดู
เมื่อกี้โมคะ
ใครเลขท้ายได้เยอะสุด
เมื่อกี้ไม่รู้เราไม่เห็นเราเห็นแค่แบงค์
รับซอง challenge ไป
เราเห็นแค่
อะไรอ่ะ
ซอง challenge อันนี้ก็น่าจะ100
สีแบงค์
บาทนะ
เมื่อกี้เราเห็นแค่สีแบงค์
อะไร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 ไอ้พวกส่วนเกินเฮ้ยกลับบ้านไปพวกส่วนเกิน
ได้น้อยสุดได้เลย เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยอย่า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 
เดี๋ยวของหนูอันนี้ลูกของหนูขนม พวกรถถังพวกกินเก่งๆอ่ะเหมาะสำหรับรีวิวขนมอันนี้คิวของน้องเขา
เอาเลยเอาเลย
อ้าว ดีมเลขอะไร
สี่ค่ะ
4
6ค่ะ
6
3
เอ้
อะยังเปิด
ย 100 บาทเนี่ยได้เบิ้ล
100เบิ้ล
นี่นอกจากได้เสื้อแล้วยังได้ตังค์อีกโอ้โหหมานแท้
แบงค์แดง เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่เหมือนเห็นมีหลายๆ
ของหนูอยู่ในนานานา
มี
นานา
150 150
150เลยโอ้โหอิจฉาทำหน้าตาอิจฉา
เฮ้ยได้เสื้อฟรีไม่เป็นไรหรอกอาดิดาสเลิศ
เนี่ย ต่อ
น้อง
เก็บ
สนใจที่พี่ยืมไหม
ขอบคุณพระช้างครับผม
เก็บ
แอดมินดีมแกะได้อัปลักษณ์ขนาดนี้เลย
เอาไปให้ เยี่ยมแกค่ะ
เยี่ยม <laughs>
เก็บ อะไรแค่
อ่ะ
กล่องซ้อนกล่อง
ชุดนี้รีวิวถึงแค่กล่องนี้พอนะเดี๋ยวชุดหลังให้เขารีวิวพวกขนมนะ นี่ครับเขาบอกว่าให้ แตรวงประถมอินดี้จากใครเนาะทีนี้
จาก
โหยากเลยจากท่ายางอ่ะ พี่เป๋อจากท่ายางครับผมมาดูว่าพี่เป๋อส่งอะไรมา
ดีนะ
อุ้ยน้องเยม
น้องเปิกาจู
ไม่นานหน้าแล้ว <laughs> ไม่นานนะอุ้ยอะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบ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 ไอ้
เอาวางกลับค่ะวางกลับ โอ้ย
อ้าวอันนี้ก็น้องแยม เดี๋ยวค่อยแกะนะลูกน้องหนูดี
มันคือเสื้อหรือถุง
น้องหนูดี
มันคือเสื้อหรือถุง
น้องเกล <laughs> มาดูว่าเสื้ออะไร เหรอ ใช้อะไรหนีบเลยทีนี้ <laughs> ใช้จมูกหนีบ
แรกบ้านแยมพี่สนใจอ่ะพี่สนใจ
<laughs> ใช้จมูกหนีบ <laughs> นี่ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพระช้างและพี่เป๋อนะครับ ชุดมาชุดใหม่เข้ามา นี่ได้รีวิวทุกคนครับผม อะไร ของชอบนี่มา
ไม่ของรถถังฝั่งชน
ของรถถังฝั่งชนครับ
ของรถถังฝั่งชน
ตรงนี้ด้วย
เฮ้ยซอง อุ้ยเอาตังไปแล้วดูเขาทิ้งซองอ่ะน่าเกลียดเอา
คนเรา
ไปเฟี้ยงใส่หน้ามัน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
พวกเราโหดอันนี้จากใครเดี๋ยวดูก่อนจากใคร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยวุ่นวายดีวะ
ผู้ส่ง
พี่สไปซ์ครับผม
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะเป็น
พี่สไปซ์ส่งมา
คุกกี้ครีม
คุกกี้
แล้วก็มี
โว้
นี่ค่ะ ไม่ได้เสื้อ มีมัชเมลโล่ค่ะ
อันนี้อร่อย
มีรส
อะไร
ไม่ได้เสื้อ
ช็อกโกแลต
ก็ได้อะไรไปมากกว่าเขาอีก
โอ้ย
อย่าไปกล่องพี่เขาน้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยๆเดี๋ยวหลังหัก
ใครลืมตัง
ผีเกาะ
โอ้แล้วก็มีโอ้ช็อกโกแลตดูบงดูไบอันนี้
ไอ
วุ่นวายดีกว่าวันนี้
อะไรอ่ะ
อะไรดูบงดูใบ
โอ้ยน่ารักจัง
อ่ะเอามาหมดเลยลูกออกมาให้หมดดู
อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นรวมๆพี่รีวิวสิ
ออกมาเดี๋ยวค่อยบรรจุเข้าไป ดูก่อนว่า ผู้มีอุปการะคุณท่านให้อะไรมา
แล้วก็มีโอ้เวเฟอร์ค่ะ
อ่ะรีวิว
เวเฟอร์
อันนี้เป็นอะไร ถั่วตัด
ไหน
ใช่ไหม
อุ้ยอันนี้อัลมอนด์
อันนี้อร่อยมาก ดูไบช็อกโกแลตนะคะ
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก ดูไบช็อกโกแลต
ไวช็อกโกแลต เดี๋ยว <laughs> มารีวิวก่อน
อันนี้รอกิน
รอกิน
อยากเห็นมานั่งเห็นไม่ได้มารีวิวอร่อยมาก
อันนี้เป็นอะไร เวเฟอร์ อันนี้อะไรเวเฟอร์
โอ้โหเยอะเลยว่ะ นี่พี่
ครูคะกลับแล้วนะคะ
อ๋องั้นไม่ต้องมาอีกนะลูก <laughs> อุ้ยพี่สไปซ์ส่งมาเพียบเลยอ่ะ
กะเอาคุ้มเลยอ่ะ ให้มันจบไปแค่นี้นะลูกเนาะ
พี่สไปซ์ครับ
อันนี้เป็นเวเฟอร์รสช็อกโกแลตแล้วก็นมวัวแล้วก็สตรอเบอรี่
เอาอัลมอนด์มาเดี๋ยวไปแจกน้องดูยังพรุ่งนี้ Trick or treat
ที่ก่อนชิด
เอาเก็บยัง
อ่ะ
เอออยู่นู่น
โอ้ย I am so sorry
โอเค ขอบคุณพี่สไปซ์ครับผม
ค่ะ
มาดูอีกกล่องหนึ่งของใครน่าจะพี่สไปซ์เหมือนเดิมแหละ
อันนี้เราแอบหน่อย
หาชื่อก่อนหาชื่อก่อน
ไม่มีชื่อ
พี่ไซส์ F
เดี๋ยวแกะ
อ๋อพี่สไปซ์เหมือนกันนะครับพี่สไปซ์เหมือนเดิม
เอาตัดยังไงอะ
แกะแกะแกะ โอ้ยมาดูเขาได้อะไรดูเขาได้อะไร
ไม่ได้รุนแรง
มันแกะยังไงอันเนี้ย
เอาแบบทิ่มเข้าไปข้างในให้ของข้างในเสียหายได้ไหมเราหมั่นไส้
ไม่ได้ค่ะ
เออเขาได้เยอะหมั่นไส้
อ๋อมันเป็นกล่องพับกันอ่ะ
ครูว่าตุ๊กตาหมีป่ะ หรือไม่ก็กล่องสุ่มป่ะ
วิของสูงนี้แหละ
เฮ้ยเขายังไม่เลิกฮิตหรอกล่องสุ่ม
ยังค่ะ
ยัง
มีคอใหม่ด้วยนะคะคิตตี้ซาริโอน่ารักมาก
ใช่กินตี้สลิโอ
ใช่ไหมล่ะ
แกได้ไหมเนาะ เออ
อย่างเนาะ
เอาแกะได้ไหมเอา
ว้าวแล้วเห็นแล้ว
รวบรวมพลัง
โอ้ กล่องสุ่มจริงด้วย
อ่าน
เต็มบ้านแล้วมั้งเนี่ย
โอ้
อุ้ยขั้นต่ำโลนึง
800
ของขวัญน้องยินดี
นี่อะไร 800% อ๋อ
โอ้โห
ของขวัญอะไรอีก ของขวัญทั้งปี
ตลอดไป
คนเดียว อิจฉา
เฮ้ยอิจฉาเว้ย
แกดู โอ้ตัวใหญ่ตัวเท่าคนเลยมั้งเนี่ยไอ้ดาเข้าไปอยู่ในกล่องนี้ได้ครูว่า
หนู
อุ้ย
เอาไอ้กด
อยากได้หนูอยากได้ตัวนี้
แต่ถ้ายินดีเข้าไปอยู่ไม่ได้นะมันจะติดไขมันติดไขมัน
หนูอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้คือเราไม่รู้ใช่ไหมว่าข้างในเป็นอะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อสุ่มของแท้เลย สุ่มของแท้ เอ้ยอย่าเพิ่งกลับนะเว้ยใครได้ของขวัญมาเก็บลังแล้วไม่ต้องเอาลังไปกองข้างนอกนะเป็นภาระคุยอีก
ฉันไว้ไป
บีบลังแบนๆลังเลยอ้าวขนมที่เหลือเอาขนมใส่ชั้นไปลูกน้องๆเอาขนมใส่ชั้นไป
เนี่ย มาเอาขนมให้ฉัน
ลีลาลีลาลุ้นอยู่ครับลุ้นอยู่ครับ และตอนนี้รู้ยังไม่รู้
ยังค่ะ
แล้วเราจะรู้ก็ต่อเมื่อไหร่
เราเปิดกล่อง
ซีเขียด ซีเขียด ซีเขียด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 
ไม่ถ้าเปิด
นั่นนั่นนั่น
โอ้ อะไรวะ สีส้มสีส้ม
อันเนี้ยหมาป่า
สีส้มตาทอง
จิ้งจอกหูโอ้ยใช่เหรอ
จิ้งจอกหมาป่าอะไร
ไหนวะ
ใช่
จิ้งจกมงกุฎ
น้องฝอยอยากได้กล่องสุ่มไหมลูก สุ่มเอาไว้ขังไก่นะให้พ่อเลี้ยงไก่ที่บ้านนะ
โอ้ยขนนุ่มมาก
โอ้
ร้านน่ะ
ไม่ต้องแกะเอาจากกล่องนะเอากลับไปทั้งกล่องเลย การ์ดครับผม
อันนั้นการ์ดอันนี้การ์ด
อุ้ยดูตา
อ๋อการ์ดที่เขาเป็นคนคุ้มครองเราใช่ไหมการ์ด
อันนั้นการ์ดค่ะ
อ๋อการ์ดอ๋อไปเที่ยวบ่อยแล้วสิรู้จักการ์ดเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะบ้านอยู่แถวนั้น
อันนี้ปะ อันนี้ secret
อ๋อตัว secret เลยเหรอ
อุ้ยน่ารักมาก
ไม่ค่ะ secret คือตัวนี้ ตัวดำๆ
อ๋อ
สวยอ่ะ
อันนี้ finale แล้วใช่ไหม อ๋อ finale ตรงว้าวอะไรเงี้ย
ของฝากน้องพัดล่ะ
ของฝากน้องพัดอยู่ไหนครับขอของฝากน้องพัดด้วยครับ
น้องพัดล่ะ
<laughs> พัดอยู่มไหนแล้วพัด
ม.5 ครับ
ม.5อุ้ยปีหน้าเป็นรุ่นพี่เป็น
หนูก็ขึ้นมาสี่
ม เลออ้าวแล้วเราคุณนึกว่าเราเว้นอ๋อเราเว้นพัดห่างจากนี่อีกปีหนึ่งแสดงว่ารุ่นจากจิ๋วไปหาพัดเนี่ยเราไม่มีรุ่นนั้นเราไม่มี อู้แสดงว่าพอจบหมดจากพัดนี่คือแบบ gen ใหม่แบบ 1,000% อะไรเงี้ย
อัลฟา
gen Alpha ไปแล้ว 800% อ่ะขอบคุณพี่สไป
ค่ะ
ขอบคุณใครนะพี่ โอ้ลืมไปแล้ว
จะอะไร
เนี่ยจำชื่อเขาไม่ได้
สิริพงษ์หรือเปล่า
ครับ อ่ะ ของหนูอยู่ไหน
อ๋อไม่มี
เฮ้ยอย่าน้อยดิพูดแบบมีพลังหน่อยของหนูอยู่ไหน
ฮะ
ไม่มี
ก็ได้ขนมแล้วไง
<laughs> เออนี่คิดดีเป็นคนคิดบวกครับผม คิดดี
คิดบวก
เดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่ซัดก่อน <laughs> ลาไปแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆกินขนมครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีค่ะ บ๊ายบาย
น้องพัดล่ะ